Hello, my name is เอกสิทธิ์การนำผวน
Hello, my name is ธรรมชาติชมพูทัพ
Hello, my name is Techit Techaktikul. Hello, my name is Chayut Komawat.
Hello, my name is รุจิกรลีลาศ
Hello, my name is นรพัฒน์ทองศรี
Hello, my name is ธนากรธนกิจวรพัฒน์
Hello, my name is มันเฉลิมศรีกุล
คนอย่างฉัน ดูหิ่งห้อยตอนกลางวัน กินข้าวต้มปลากับมะม่วงมัน
What would you like?
I would like fried chicken.
How many fried chicken do you want?
One please.
Okay. Here you are.
How much is it?
It's twenty baht. Thank you.
Thank you. What would you like?
I would like a hamburger.
How many hamburger do you want?
One piece.
Here you are.
How much is it?
It's twenty baht. Thank you.
Who's next? What would you like?
I would like nugget.
How many do you want?
One piece.
Yes. Here you are.
How much is it?
It's fifty baht. What would you like?
I like a French fry.
How many do you want?
One piece.
Yes. Yes.
How much is it?
Twenty baht. Thank you.
คิดนอกกรอบมากไป เปิดตำราดูแล้ว อาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวช ใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร แค่เธอ get ฉันก็โอเค ลาลา เออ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  ลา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  เออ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 
เย้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แส ที่บ้านพ่อแม่ไม่เข้าใจ คูคูใช้ใช้กันเข้าไป อย่างนี้ใช่ไหม ที่จะแล้ว
แล้วอ่ะ
หยิบก็หยิบจาน แล้วก็หยิบจานขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่จานหนึ่งให้เงียบๆก่อน
น้ำน้ำน้ำตู้วางข้าวเหนียวไอ้โบไอ้โบเหลือข้าวเหนียวไม่แหละน้ำตู้วางข้าวเหนียว
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยอันต่อไปเดี๋ยวก่อน
เอาเลยจานเลยไป
เฮ้ยมามาเร็วๆหนึ่ง เดี๋ยวกูบอกอ่ะ